สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปครับผม อยู่กับผมทางช่อง เลือดบ้านนอกครับ วันนี้ก็เป็น วันครบวันครบกำหนดครับ เช็ค รอบ ที่สองของ แสนดีครับ หลังจากผสมเทียมไป นิ่งนะครับ นิ่งเงียบ ดีมากครับ อาการโดยรวม จิมมี่ก็หดรัดตัวครับ ไม่มี อาการขึ้นโคมเจ้าอินละ ในใบผสมเทียมหมอก็เขียน กำหนดเช็ค เช็ครอบอยู่แค่สองรอบนะครับ หมอบอกกับแม่ว่า ถ้า ผ่านสองรอบนี้ก็ ติดครับ ผสมติด จริงๆก็ เห็นเมือกหลังจาก ตอนที่ผสมนะครับได้ สามสี่ วันมีเมือกออกมา สีเมือกมันไม่เหมือนครั้งแรกที่ผสมครับ สีเมือกมันจะออกขุ่นๆ ก็นิ่งดีครับไม่ปีนตัวอื่นละ ครั้งแรกที่ผสมหลังจากทำฮอร์โมนพีซิงนี่ ยังขึ้นโคมครับขึ้นโคมตัวอื่นอยู่ขึ้นโคมเจ้าอินบ้างขึ้นโคมแม่มั่งบ้าง แต่ตอนนี้นิ่งดีครับผสม พ่อบิ๊บมาสเตอร์ไปครับ ซี วาย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครั้งแรกผสม ซี วาย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ หมอเขาก็บอกว่าน้ำเชื้อ ซี วาย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ตอนนี้ครั้งที่สองผสม ซี วาย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ไปหลอดเดียวครับ อยู่เลย <coughs> พฤติกรรมโดยรวมก็ กลับมากินครับ หิว กินได้ตลอดครับ แต่ช่วงนี้มันจะมีพวก ตัวเหลือบครับเยอะหน่อย ส่วนน้องใหม่ของเราก็ กินหญ้าดีมากครับ กินหญ้ากินฟางดี ตัวเหลือบเกาะอยู่ตรงคอครับ ขาอีกตัวนึง เดี๋ยวอีกวันสองวันจะทำเขาให้ครับ จะทำเขา ขุดเขาออก ก็โดยหมอผู้ทำงานนานครับ <laughs> ทำเองครับ นี่จะทำเขาให้ดู ดูทรงหัวแล้วอนาคตได้อยู่ครับ เขาฉลาดนะ แมงกัดที่คอเขาไล่ไม่ออก ก็เอาคอถูกับไม้ แต่กัดตรงขาด้วยครับนั่น เดี๋ยวหลังจากถ่ายคลิปนี้เสร็จก็ จะเอาวัวเข้าในคอกแล้วครับ อยู่ข้างในมันไม่มีแมงมารบกวน ช่วงนี้อาจจะกินน้อยหน่อยครับ พยายามรักษาสุขภาพโดยการไม่ให้ตัวเหลือบมาดูดกินเลือดครับ เพราะว่าถ้ากินน้อยแล้ว ยังมาโดนตัวเหลือบ รบกวนอีกนี่ กลัวจะป่วยครับกลัวจะป่วยกัน เพราะว่าแต่ละตัวก็สภาพ ไม่ค่อยน่าชมเท่าไหร่ครับ แสนดีนี่ก็ เพิ่งจะ กลับมาอ้วนขึ้นหน่อยครับ หลังจากเลี้ยงเจ้าอินมา แม่มังนี่ก็เหลือแค่ไม่กี่เดือนครับ ก็จะคลอดอีกแล้ว น่าจะ ไม่อ้วนกว่านี้แล้วครับ มันจะอยู่ทรงนี้แหละ อาจจะไม่อ้วนเหมือนตอนสาวๆแล้วครับ ส่วนวัวเด็กก็จะมี เจ้านี่มาใหม่ครับ เดี๋ยวต้องผอมแน่นอน <laughs> ต้องผอมละ แต่เป็นวัวที่กินหญ้าดีมากครับ กินหญ้าเก่ง เต็มหญ้าดีมากเลย ผมลองปล่อยลงในแปลงหญ้าแพงโกล่า ส่วนวันดีหรือเจ้าอินนี่ก็ตามสภาพครับ ไม่อ้วน แล้วก็ไม่ผอมมาก เจ้าอินนี่ก็ทำเขาครับ ขุดเขา ใช้วิธีการขุดเขาครับ นี่ก็ จะ สนเขาไปพร้อมกันเลย ก็ อีกสองสามวันครับ ก็จะมีขุดเขา สนเขาสนตะพายก็จะมีเจ้าอินแล้วก็เจ้าคาราบาวที่วางแผนไว้นะครับ แผลจากการขุดเขานี่มันจะหายภายในหนึ่งเดือนครับ อุ้ย แต่ หน้านี้มันเป็นหน้าร้อนครับ อาจจะหายช้านิดนึง เพราะว่า ถ้าเราไม่รู้ไม่ดูแลดีๆนี่ บางทีอาจจะมีแมลงวันไปรบกวนครับ วางไข่ใส่ ช่วงนี้มันมีทั้งเหลือบแล้วก็ตัวผึ้งครับ โดนต่อยมือไปละ ดูครับ มันกัดกินกันอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวจะวัวเข้าคอกครับ อยู่ในคอกก็สบายหน่อยครับ มีตะข่ายกั้นไว้ ทรงเขาเฮ้ยทรงหัวก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ ขุดเขาออกไปหมดเลย อันนี้หัวยัง ขนยังไม่ร่วงครับ ขนเดิมยังไม่ร่วง เลยดูแปลกๆหน่อย เหล็กที่ใช้ก็ทำเองครับ ไม่ได้ซื้อครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะให้ดูครับ พอหย่านมปุ๊บก็มาเจอ สภาพ อากาศแล้งเลยครับ แม้จะมีฝนตกมาบ้างก็ ไม่เพียงพอครับ หญ้ามันก็รู้เนาะ รู้สภาพอากาศ ก็ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดครับ ในมั่งนี่ก็ จิมมี่บวมแล้วครับ เริ่มบวมแล้ว ท้องไว้ประมาณ ห้าหก เดือน สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาประมาณหกเดือนครับ หกเดือนจิมมี่นี่ก็เริ่มบวมละ เต้านมก็เริ่มลงครับ เต้านมจะลงด้านหน้าก่อน นี่ครับ ก็เตรียมความพร้อมไปเรื่อยๆครับ แมลงกัดครับ เขาเลีย มันก็จะทำ ทำเขาให้เป็น วัวหัวโล้นหมดเลยครับ เอ้า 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 ทำท่าเหมือนจะขึ้นครับ <laughs> นี่ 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 เล่นครับ ไม่ได้มีอาการร้องหรือ จิมิบวมอะไรแต่อย่างใดครับ แค่คึกเฉยๆ แม่มั่งเขาเป็นวัวท้องครับ บางทีเขา สัมผัสฮอร์โมนได้ครับ ไม่เหมือนครั้งแรกที่ผสมครับ อาการต่างกัน ไป ไปไป นี่ครับ ครั้งแรกที่ผสมนี่พอตรงรอบเช็คสัดปุ๊บนี่จะมีอาการเลย แต่ว่า ตอนนั้นนี่ ยังไม่ร้องยังไม่โคมครับ แต่วันนี้ไม่มีเสียงร้องแล้ว ออกไปเล็มหญ้าตามปกติครับ น้องชาโลเล่น้อยของเราก็จะทำ ขุดบริเวณตรงเขาออก แล้วก็จะเหลือหัวจุกไว้ครับ เท่ๆเลย กลายเป็นเล่หัวจุกครับ คิดว่าต้องใช้แรงเยอะครับ ตัวนี้ ปลุกปั้มกันเยอะแน่นอน เพราะว่าตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่กว่าเจ้าอินตอนนำเขาตอนนั้นอีก ต้องทำด้วยความระมัดระวังครับ ถ้าเราเอาเขาออกนี่จะสวยครับ ตอนโตมา แล้วก็ปลอดภัยเวลาเขา ชนกัน ก็จะลดอาการบาดเจ็บได้เยอะครับ แล้วก็น่าเลี้ยง สำหรับใครที่ กำลังมองหาอยู่ครับ น่าเลี้ยงมาก วัวที่ไม่มีเขา เจอแบบแม่มั่งเข้าไปนี่ ถ้าไม่คุ้นเคยนี่ มันก็น่ากลัวครับ ดูเขานี่ใหญ่มากครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูเหล็กที่จะใช้ในการทำเขาครับ ทำเขาน้องชาโลเล่น้อย นี่คือหน้าตาของ เหล็กที่ใช้ในการทำเขาของผมครับ นี่ ก็พยายามเลียนแบบ ให้เหมือนกับเหล็กที่เขาทำขายกันให้มากที่สุดครับ ตัวนี้ใช้ทำเขาเจ้าอินไปแล้วครับ แล้วก็แก้ไขข้อบกพร่องไปละ ว่ามีตรงไหนบ้าง ก็ เจียตรงนี้ออกครับ ให้มันเล็กลง นี่ เมื่อก่อนมันจะหนาครับ ตรงนี้ก็จะบางลงละ ตัวนี้จะเล็กกว่าครับ อันนี้ประมาณเหรียญบาทครับ ดูประมาณเหรียญบาท นี่ แล้วก็จะ เจียให้มนหน่อย โค้งมนหน่อย เวลาเรา แต่งครับ เวลาเราแต่ง แผล เนี่ย มันก็มีอีกอันนึงครับ ทำไว้สามอัน กล้องไม่ค่อยโฟกัสเนาะ โฟกัสแล้วครับ เมื่อก่อนจะหนากว่านี้ครับ แต่มัน เวลากดลงเนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่ เข้าครับ มันจะทู่ๆหน่อย มันจะไม่บาดลงเนื้อเขา ค่อนข้างจะยากก็เลย ทำให้มันบางลงครับ แล้วก็เจียขอบให้มนขึ้น นี่โค้งมน เอาไว้แต่ง แต่งทรงเขา แต่งทรงแผลครับ ไม่ใช่ทรงเขา ส่วนวิธีทำเขานั่นก็วิธีขุดเขานั่นก็ไปหาดู ใน YouTube ครับ เขาบางทีเขาอาจจะถ่ายแบบไม่เต็มครับ เราก็ต้อง คิดตามครับ แล้วก็ เลือกเอา เลือก ลงเหล็ก ให้ ให้แผลมันออกมาเป็นยังไง เราก็ต้องเลือกครับ เลือกจุด จุดที่จะกดเหล็กลงไป แล้วก็ขุดเอาเนื้อเขาออก เพราะถ้าเรา ไม่ทำเขาก็อย่างว่านะครับ มันจะมีเขางอกขึ้นมา แล้วก็มันจะ เป็นอันตรายครับ เวลาเขาพุ่งชน พวกเดียวกัน แล้วก็พุ่งชนเจ้าของ อีกอย่างหนึ่งมันก็จะทำให้วัวดูสวยขึ้น แล้วก็น่าเลี้ยง เพิ่มมูลค่าได้ครับ สำหรับวัวหัวโล้น นี่คือเหล็กที่ใช้ครับ ใช้ไปแล้วหนึ่งตัวครับ คือเจ้าอิน แล้วก็ใช้ได้ดีด้วยครับ นี่คือทำเองครับ เชื่อมเอง ตอนแรกมันคือเหล็กที่ เหล็ก ที่ทำล้อประคองประตูครับ ถ้าใครที่เป็นช่างนี่ จะรู้ครับ ว่า เหล็กประคองประตูคือเหล็กยังไง แต่ เวลาผมทำมาแล้วมันก็ดูไม่ออกแล้วครับ ผม เจียมันไม่เหลือสภาพเดิมแล้วครับ ส่วนเหล็กตรงนี้ใช้เหล็ก แกนกลางของเครื่องตัดหญ้าครับ เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายที่มันไม่ดีแล้วครับ มันเสียไปแล้ว ก็ตัด เอามาทำเป็นด้ามครับ เพราะว่ามันแข็ง เวลาเรากด เหล็กร้อนๆลงไปนี่ บางทีวัวเขาดิ้นครับ ต้องใช้เหล็กที่ค่อนข้างจะแข็งหน่อย นี่คือ เหล็กที่ใช้ในการทำเขาของผมครับ ส่วนของคนอื่นนี่ อาจจะมาตรฐานกว่านี้นะ อาจจะดีกว่านี้ครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เป็นหมอครับ ต้องบอกก่อนเลย <laughs> ผมไม่ได้เรียนมาครับ ผมไม่ได้เรียนการทำเขามา แต่ผมก็ ดู ศึกษาเอาครับ เซิร์ชใน Google เลย เหล็ก ทำเขาวัว มันก็จะขึ้นรูปร่างหน้าตาคล้ายๆแบบนี้แหละครับ มีทั้งแบบเผาไฟแล้วก็เป็นแบบ หัวแรงครับ เสียบปลั๊ก แบบหัวแรงมันก็จะสะดวกหน่อยครับ แต่ว่าอย่างผมนี่ คอกวัวมัน ไม่มีไฟฟ้าครับ ก็ต้องใช้แบบเผาไฟ นะครับ ตรงกลางนี้ต้อง ทำเป็นแบบนี้ครับ เว้นช่องว่างไว้เพื่อที่ว่าเวลาเรากด กดปุ๊บ ตัวเขาก็จะ ถูก เราขุดขึ้นครับนี่ เหมือนเราปั๊ม ปั๊มตัวเขาออกครับ แล้วก็เราจะเว้นช่องว่างตรงกลางไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ทำเจ้าอินไปแล้วครับ ทำเขาเจ้าอินไปแล้ว แค่ประมาณ เดือนกว่าๆครับ แผลก็เริ่มแห้ง แห้งสนิทดีแล้ว เราไม่ต้องรอแบบ หลายๆเดือนแบบ ที่ใช้ยาทาเขาครับ เพราะว่าผมลองมาหมดแล้ว ยาทาเขาผมก็ลองมาแล้วครับ มันทรงหัวมันไม่สวยครับ มันง่ายจริง ทำง่ายจริง ทำตอนวัวคลอดใหม่ๆครับ ทำง่ายจริง แต่ทรงหัวมันไม่ได้ครับ มันไม่เหมือนกับการขุดเขา ไม่ใช้ความร้อนครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแรก ตอนนี้ขนยังไม่ร่วงครับ ตอนทำเจ้าอินนี่ ตอนนั้นเจ้าอินได้ห้าเดือนครับ แต่เขาเจ้าอินนี่ โตเร็วครับ เขามันโตเร็วผมก็เลยต้องรีบทำพอไปวัดไปวาได้ครับ เวลาไม่มีเขาละ แต่นิสัยก็จะออกเป็น ห้าวๆหน่อยครับ เป็นวัวตัวผู้ นิสัยจะออกคล้ายวันดี คล้ายแสนดีหน่อย คือไม่ชอบให้เราจูง จูงได้ครับ แต่ไม่ชอบ ชอบเดินไปเอง เวลาเดินเข้าคอกก็เหมือนกันครับ ถ้าเราจูงเนี่ย จะพยายามจะดึง ไม่ค่อยเดินตาม ต้องปล่อยให้เขาเดินเองครับ ถ้าขนร่วงนี่จะ ดูสวยกว่านี้ครับ นี่ขนเริ่มร่วงแล้ว ขนยาวครับ เป็นวัวขนยาวซะงั้น <laughs> ไม่ใช่วัวเลือดยุโรปนะครับ วัวบราห์มัน ปุกลูกผสมครับ ผมจะใช้สามอันครับ เพื่อที่ว่าเหล็กอันนึงร้อน เหล็กที่เราใช้เย็น แล้วก็จะใช้สลับกัน สลับกันอยู่สามอันครับ ตอนทำเขาก็จะยากหน่อยครับ ยากตรงที่ว่า ต้องกดวัวให้อยู่นิ่งๆครับ เรื่องการลงเหล็กนี่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ แล้ว เจ้าชาโลเล่น้อยของเรานี่ ทรงหัวเขาดีอยู่แล้วครับ ทรงหัวดีมาก แทบจะไม่ต้องแต่งอะไรเลย แค่ขุดตรงเขาออก ให้แผลมันแค่ วงเขาออกก็พอ ทรงหัวเขาดีมากอยู่แล้ว เป็นเล่หัวจุกครับ หัวจุกดี เลือดอาจจะสักประมาณห้าสิบครับ เลือดไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เรื่อง กระดูกแข้งขานี่น่าจะใช้ได้อยู่ ผมไม่รู้อายุนะครับ ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ แต่ดูจาก จิมมี่แล้วยังเด็กอยู่ครับ เด็กมากครับ เด็กมากถึงมากเลยแหละ จิมมี่ยังน้อยอยู่เลยครับ แต่โคนหางนี่ไม่น้อยนะครับ ดู โคนหางนี่ใหญ่ใช้ได้ครับ ส่วนวันดีนี่ใช้ยาทาเขาครับ หัวทรงหัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตอนนั้นยัง ไม่กล้าทำครับ และอย่างเครื่องไม้เครื่องมือยังมีไม่ครบครับ ตอนนั้น นี่ก็เชื่อมเอง ถ้าใครที่ รู้จักโรงกลึงก็เอาไปให้เขากลึงก็ได้ครับ ใช้เหล็กที่มีขนาดเล็กกว่านี้หน่อย เหล็กตัวนี้มัน เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วครับ มันค่อนข้างจะใหญ่ผมก็เลยต้องเอามาเจียลดขนาดมันลง แต่มันก็พอดีกับวัวครับ เพราะว่า วัวมันตัวใหญ่ละ แล้วเจ้าอินนี่ตอนนั้นนี่เขา เขาใหญ่ครับ ตอนนั้นเขาใหญ่มาก วงเขามันใหญ่มาก ผมก็เลย ไม่ได้แต่งอะไรมากครับ มันก็พอใช้ได้ครับ แต่ตัวแม่มันหัวโล้นครับ หัวโล้นแต่กำเนิด เดี๋ยวมันก็ขึ้นโคมลูกครับนะ <laughs> มาแรกๆนี่เจ้าอินนี่ มีชนกันครับ มีชนกันอยู่ แต่ตอนนี้นี่ อยู่กันได้แล้วครับ ปล่อยอยู่ด้วยกันได้ละ รักกันดีครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องๆไปก่อนนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามครับผม มีอะไรแนะนำได้ก็จะแนะนำกันไปครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่เข้ามารับชมครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ